สวัสดีจ้าแน่หนิงแหน่ง มาท่าจอดเรือ เขาจะ ยกเรือขึ้น ไป ทางพุ่นให้มันได้ระดับน้ำเดียวกันจ้ะ เบิ่งแหน่จ้ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นเคยเห็นแต่ในหนังคือกันจ้ะ
Oh, you're the
I was thinking you were going too far then.
I think I would be.
มันเป็นคลองที่ผู้ใดมักล่องเรือก็ มานะจ้ะ
There's a step
ได้ทีละลำ
No?
อยู่เมืองเรดดิ้ง at Reading
Oh, yeah. So there must be steps here, is there?
Yeah, there is, yeah. So that's why you've got to get a certified I think you suspend that
Yeah.
particularly on that on the left.
You hear the stories of, you know, you draw up and you go to a pub, you come out and the boats have gone right across the river.
Yeah.
ก็ต้องปิดให้น้ำมันได้ระดับเดียวกันก่อนจ้ะ ระดับเดียวกันกับ ทางพุ่นเห็นบ่จ้ะ
You haven't tied it down, is it?
โอ้
Yeah. Why haven't they tied it down?
เป็นตาเมาเรือเนาะ
You don't exactly
เรือมันสิใช้เวลาโดนปานใด
Yeah, you can tie it down, can't you?
นี่จ้ะ เขาปิดประตูขังน้ำไว้ทั้งสองทาง ก็เติมน้ำให้มันเต็ม
Yeah. It's just a
ถ้าน้ำมันเต็มแล้วเขาก็สิเปิดประตูฝั่งทางนั้นแล้วเรือก็จะข้ามไปได้นะจ๊ะ จ้ะ มาเดินกับ สามีพู้นล่ะจ้ะไปพู้นล่ะ สามี กับเพื่อนสามีสามีเพื่อน โอ้ยคว่ำซะน้อเรือ เป็นตาย้านเนาะ น่ากลัวมากเลยค่ะกับการที่จะยกเรือข้าม ขึ้นน้ำอีกระดับหนึ่ง เดี๋ยวเราลงมาดูล่างๆกันนะ ขยับไปดูข้างหน้ากันค่ะ นี่จ้ะ ที่เรดดิ้ง นี่ค่ะเห็นบ่จ้าระดับน้ำ กำลังขึ้นมาแล้ว เพื่อที่จะให้มันได้ระดับสูงกับ ฝั่งทางนั้นน่ะจ้ะ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว อยากมาลองอยู่จ้ะ แต่ว่าย้านคือสิตำหะไปนำ ห้วยเขา พู้นน่ะ ตรงข้างหลังน่ะเป็น ระดับน้ำที่ เขา มาจากฝั่งทางนั้นจ้ะ บัดนี้ ฝั่งทางนี้เป็นน้ำสูงกว่า ก็ต้องปรับระดับน้ำตรงช่องนี้จ้ะ ช่องปรับระดับน้ำเพื่อที่จะ ยกเรือข้ามไปฝั่งนั้นจ้ะ ใกล้แล้วจ้า ผ่านไป4 นาที แล้วน้ำกำลังขึ้นมาได้ระดับแล้วค่ะ ก็จะได้เปิด ประตูแล้วให้เรือผ่านได้ค่ะ โอ้ยตื่นเต้นเนาะ สวยงามจ้ะ เราก็มาเช่าเรือแล้วก็ขับล่องเรือ ยามเสาร์อาทิตย์แบบนี้ก็ได้จ้ะ สนุกสนาน เดี๋ยวพาเดินไป ทางเรือเขานะจ้ะ น้ำไหลระดับแล้วจ้ะ บัดนี้ก็จะเปิดประตูแล้วจ้ะ เปิดประตูให้เรือออกไป โอ้ผู้บ่าวโอ้ มีหงส์นำจ้ะ หงส์ กับ หงส์ตัวใหญ่กับหงส์ตัวน้อย งามหลายจ้ะ
Yeah.
นี่ล่ะจ้ะ ให้มันได้น้ำระดับนี้จ้ะ เรือจั่งสิออกมาได้ ถ้าน้ำมันเต็มแล้วเราก็จะปล่อยเรือออกมา มาได้ทีละลำจ้ะ เห็นบ่ มีเป็ดมีห่าน Is that swan? Steve? A swan?
Eh?
Geese or swan?
Swan. Swan. White one.
Swan. ห่าน ห่านฟ้า ห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้า กิน หญ้าเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีตัวอ่อนตัวเป็ดด้วยค่ะ เบิ่งไกลๆเนาะจ้ะ มันละบ่ย้านเรือย้านคนย้านหยังเนาะ นี่จ้ะ น้ำมันไหลกำลังได้ระดับเดียวกันแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราก็สิปล่อยเรือออกมาแล้ว เวลาผ่านไป6นาที54แล้วจ้ะ เปิดออกมาแล้วจ้ะ ประตูเปิดแล้ว เพราะว่าน้ำไหลระดับเดียวกันแล้วจ้ะ ว่าแล้ว เนี่ยเพิ่นก็ดันประตูออก ได้ระดับแล้ว แต่น้ำบ่ค่อยสดใสจ้ะ เรือก็สิค่อยๆเลียบข้างออกมาจ้ะ คนที่ขับเรือมาเองต้องเป็นคนลงมาเฮ็ดจ้ะ มีผู้หนึ่งซอยบังคับอยู่ด้านหลัง เอ้ ออกมาแล้ว ได้ระดับน้ำเดียวกันแล้วจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ระดับน้ำอยู่ทางน่ะ ได้ระดับเดียวกัน แต่เลยสะพานไปน่ะก็จะเป็นระดับต่ำจ้ะ ตอนนี้ขึ้นมาระดับสูง เนี่ยจ้ะ ใช้เวลา 8 นาทีกับการ ยกระดับน้ำขึ้นเพื่อจะเอาเรือขึ้นมาอีก ช่วงหนึ่งจ้ะ Can you hold on please? Hold on.
Is it off?
โอเคค่ะ เจอกันคลิปใหม่ บ๊ายบาย.